สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาวาดพวงมาลัยนะคะ โดยการจะเริ่มจากวงกลมหรือว่าตัว โอ สองตัวซ้อนกันนะคะ ในเนี่ย ในพวงมาลัยเนี่ยคะจะมีดอกไม้หลายอย่างก็คือจะมีกลีบกุหลาบใช่ไหมคะ ใบตองเล็กๆ แล้วก็จะมีบานไม่รู้โรย ดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็ดอกอันนี้ก็จะเป็นกุหลาบทั้งดอก แล้วก็จะมีดอกรัก ดอกมะลิค่ะ เรา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำเนี่ยเราต้องระวังในช่วงแต่ละจังหวะดีๆ ตอนนี้ครูจะเริ่ม โดยการร่างรูปให้ดูก่อนนะคะ ครูก็จะเริ่มจากวงกลมก่อนนะคะ เราดูจากมุมนะคะ เอาใกล้ๆมุมนิดนึง วงกี่รอบก็ได้นะคะ จนกว่าจะกลม อ่า เราได้หนึ่งวงละ อันนี้วงที่สองนะคะ ช่วงแรกอันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองเป็นเกสรใช่ไหมคะ เราเอาเกสรน่ะมาใช้ แต่เอากลีบเดี๋ยววางไว้ข้างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บานไม่รู้โรยค่ะ เอ่อ แนวของบานไม่รู้โรยก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นดอกมะลินะคะ ดอกมะลิก็จะเป็นแบบแหลมๆใช่ไหมคะ เอ่อ อันนี้กลมแต่ว่าจะมีปลายแหลมอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นครูอาจจะเขียน กึ่งวงกลมกึ่งเนี่ยค่ะ รูปไข่ แต่ในระหว่างช่วงนี้เนี่ยระหว่าง เอ่อ บานไม่รู้โรยนะคะ กระดอกมะลิเนี่ย ตรงนี้เราก็จะแซมด้วยกลีบ กลีบดอกไม้ กลีบดาวเรืองนะคะ เราก็จะใส่แถวนี้ ต่อมาช่วงต่อไปนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ใบตองเล็กๆอะค่ะ ที่เขามาเสียบไว้ ช่วงนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย มันก็จะมีแบบเป็นซิกๆ เป็นชิ้นๆที่พับๆอะค่ะ นิดหน่อย ต่อมาทุกช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบคือเอาดอกกลีบกุหลาบอะค่ะ ร้อยเข้าไป มันก็จะเป็น แนวคล้ายๆ เป็นชิ้นๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่า มันจางเกินไปไหม เดี๋ยวครูเน้นให้ดูอีกทีนะคะอ่าอันนี้เป็นเกสรนะคะของดาวเรือง อันนี้ก็เป็นบานไม่รู้โรยนะคะ เราก็วางเรียงให้อยู่ในสี่เหลี่ยมนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ดอกเหลืองๆเป็น ครูคิดว่า ไม่ทราบว่าแต่ละคนถนัดใช้ดอกอะไรนะคะอันนี้ครูก็ใช้ดาวเรืองไปก่อนกลีบของดาวเรืองนะคะอันนี้ก็จะเป็น เอ่อมะลิที่ซ้อนๆอยู่นะคะข้างๆ มันก็จะเป็นมะลิหมดเลย ข้างๆรอบๆเนี่ยค่ะ ต่อมาอันนี้ก็คือใบตองเล็กๆนะคะที่เขาเสียบไว้ อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบนะคะ เออเป็นกลีบกุหลาบ อันนี้ เราได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมคะช่วงนี้ก็ ตรงนี้เราก็เสียบ เป็น ดอกกุหลาบนะคะ อันนี้จะมีจุกนิดนึง ตรงขั้วนะคะ แล้วก็มี มีใบ กลีบเลี้ยงอะค่ะ เสร็จแล้วต่อมะลินะคะเราก็จะร้อยมาถึงตรงนี้ ช่วงนี้นะคะ ให้มาชนกับกุหลาบ แต่นี้กุหลาบจะทับอยู่นะคะจะได้เห็น เราก็เติมมะลิไป มะลิก็จะมี ปลายที่แหลมนะคะ แต่นี้เราดูจากด้านบนก็จะเห็นเป็นหัวอย่างนี้ กุหลาบของเอ่อมะลิของเรานี่จะ เริ่มบานนิดๆนะคะ อ่าแล้วก็ทีนี้เรามาดู ช่วงช่วงตรงนี้นะคะจะมี ดอกรักยื่นออกมาใช่ไหมคะ เราก็โค้งก่อนนะคะโค้งเป็นแนวก่อน นี่ก็เป็นดอกกุหลาบนะคะ ตรงปลายก็จะมีความหนานิดนึงเพราะว่ากลีบของดอกกุหลาบจะเยอะ ช่วงต่อมานะคะก็จะเป็น ดอกรักใช่ไหมคะ ดอกรักเราก็จะเห็นว่าดอกรักนี่จะมีความโค้งอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีช่วงล่างเนี่ย มนเหมือนลายไทยค่ะมาตามฐานนะคะ เราก็ใช้แทนค่าด้วยทำเหมือนเป็นถ้วยก่อนนะคะ ว่าเราต้องการเท่าไหร่อันนี้หนึ่งอันใช่ไหมคะ อันนี้สอง อันนี้สามนะคะ อันนี้สี่ พอเราได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็เติมฐานลงไปโดยการ เติมนะคะ กลมๆอย่างนี้นะคะลงไปแล้วก็เติมตรงกลาง พอเราได้ดอกรักแล้วใช่ไหมคะเราก็เติมดอกกุหลาบไป ดอกกุหลาบอันนี้ก็จะไม่บานมากนะคะ เราก็จะทำแค่เป็นรูปถ้วยก่อน แล้วปลายนะคะเราก็มาเติม เพิ่มทีหลัง อันก็จบขั้นตอนในการร่างนะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็จะมาลงสีกัน